Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอทเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ ยู จี Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ จี วี ไอ พี ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
วันแล้วสี่วันป่านนี้ก็โอ้โหคงมีคนแบบ ร้อยยี่ร้อยสิบกันเยอะแล้วมั้งถ้าเกิดเล่นแบบ hardcore gaming อ่ะน่าจะร้อยยี่ร้อยสิบกันไปหลายคนแล้วล่ะเออ เอาไปรับตีแบบนู้นกันหมดขี้เกียจเดินมากัน อ๋อ map นู้นเออเราไปหาตี้ map นู้นดีกว่าว่ะถูกปะในเมื่อไหนๆเราก็จะเวลอยู่แล้วอ่ะในเมื่อเราจะเวลอยู่แล้วการที่มีตี้อ่ะมันดีเว้ยเพราะอย่างที่บอกนะโบนัส อี เอ็กซ์ พี Party เนี่ยเขาใส่เข้ามาอยู่นะยิ่งเราปาร์ตี้ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะตีมอนอยู่แล้วอ่ะเออไปตี้ดีกว่าใช่ใช่โอ้ลืมตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวเราไปหาตี้ที่ map ซ้ายกันดีกว่าดีกว่ามาตีคนเดียวแบบนี้เนาะมีตี้เผื่อเขาจะชงจะแชทอะไรเมาส์มอยกันในตี้มั้งเนาะอืม นะไม่คนโสดไปดูหนังครับแล้วจ้องที่นั่งคู่อย่างละหนึ่งคือพวกคุณไม่ได้นั่งคู่กัน ขอ จี เอ็ม หักแม่บอสในบทแต่งงานในเหม็นความรัก <laughs> เออวันวาเลนไทน์ครับ จี เอ็ม ช่วยไปหักแม่บอสในโบสถ์หน่อยครับผม เหม็นความรักเหลือเกิน รู้ว่าจมูกดีแต่ไม่ต้องทดสอบกันขนาดนี้ก็ได้ <laughs> ถ้า จี เอ็ม ไปหักให้จะเป็นพระคุณอย่างสูงเออช่วยช่วยไปหักไหมช่วยไปหักแม่บอสในโบสถ์ที หาตี้ map ออกใช่ไหมได้ได้ได้ครับกำลังจะไปแล้วกำลังจะไปครับผมนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอืม อ่าเนี่ยครับแค่ออกซ้ายไป map เดียวก็ถึง map ออกแล้วนะ รอบที่แล้วเราขายขยะจากการ drop ของสิ่งต่างๆมาได้หมื่นเก้านะหมื่นเก้านี่ก็ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะฮะกำลังโอเคเราจะต้องซึ่งอ่าการที่มีเคาะเซตเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องซื้ออาวุธไม่จำเป็นต้องซื้อชุดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะเพราะฉะนั้นเซตอ่าการที่เราจะทำศูนย์บาทในซีรีส์ช่วงที่มีคอร์สฟ้าหรือกิจกรรมนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับ อ่า คนอยู่คุกคนไปคุกกันหมดใช่ไหมเออคุกมันคูณสามอ่ะแค่ อี เอ็กซ์ พี คูณสามอ่ะโอ้โห ไม่มีอีกแล้วนะไม่มีอีกแล้วที่จะแบบคูณ อี เอ็กซ์ พี เยอะขนาดนี้นะปกติ dungeon ที่ผ่านมาอย่างมากก็คูณสองอ่ะคูณเฉพาะ map เนี่ยอย่างมากก็คูณสองอ่ะเจอรอบนี้คูณสามเข้าไปแม่เจ้า คุณมารุเลยว่ะไม่ใช่เว้ย โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอืม มีคนมาบัฟ เอ บี ให้นะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก เปลี่ยนไฮคาร์ดเตรียมเงินไปเกินได้ไหมเกินได้ครับแต่มันเอาไปหมดครับมันก็เอาไปหมดเลยถ้าจำไม่ผิดนะหรืออาจจะไม่ได้เลยนะฮะคือผมไม่เคยเอาไปเกินเลยอะไม่เคยสักครั้งเลยนะที่จะเอาไปเกินเพราะว่ากลัวมันจะกลัวมันจะเอาไปหมดเออ <coughs> ตีชั่วโมงเดียวก็จ็อบห้าสิบแล้วเนาะ ขอบคุณครับโอ้ เอฟ ซี ด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ เอ บี ด้วยนะขอบคุณมากมี เอ บี แล้วเวลง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมีเครี่มีอะไรอย่างนี้ด้วยขอบคุณมากเลย พลังปาร์ตี้เวลไวแต่มันจะมีพวกรีล็อกนั่งดูดเขาไม่น่าปรับไม้ผีจะไปหักใส่พวกนั่งดูด จริงเรื่องไม้ผีเนี่ยยังนั่งเถียงกับเพื่อนมาถึงทุกวันนี้เลยนะจริงๆไม่ควรปรับนะสส่วนตัวเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ เราพูดว่าสีสันได้ปะมันก็มันก็ใช่อ่ะคือผมยังไม่คิดยังคิดประโยชน์จากการหักไม้ผีแบบการจากการปรับให้ไม้ผีมันไม่ตี auto ไม่ออกเลยอ่ะเออคือเข้าใจมันก็มันก็มีแหละแต่หมายถึงว่าแบบไม่แกล้งผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันทำอะไรได้เยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบจัดการบอทเรื่องของจัดการแบบ คนป่วนอะไรเงี้ยผมมันทำอะไรได้หลายอย่างอ่ะจริงๆไม่น่าเลยนะแต่ก็แค่ส่วนตัวแหละนะเขาคงมีเหตุผลแหละเออ แจกอาวุธร้อยเหมือนกันครับรอบนี้คอร์สฟ้าแล้วก็มีอาวุธร้อยแจกครับผมอืม ได้ตอนเลเวลแปดสิบใช่ครับคอร์สฟ้าขอบคุณที่ช่วยตอบครับผม Chaos ออกคนเยอะอ่าใช่ Chaos คนจะเยอะมากเลยครับไม่ lag หรือหน่วงบ้างเหรอเซิร์ฟทอน่าจะไม่ค่อย lag ไม่ค่อยหน่วงอ่ะเพราะว่าเซิร์ฟทอมัน <laughs> คนไม่ได้เยอะมากอ่ะเออผมว่าเซิร์ฟทอมันสบายๆกว่าเซิร์ฟ Chaos เยอะนะครับผมอืมถ้าใครอยากเล่นคนเยอะไป Chaos เลย Chaos นี่แน่นแน่นจนแบบแน่นจนร้อนอ่ะ ไม่ไม่ใช่ร้อนตัวนะร้อนที่หัวเล่นที่มือทำไมไปร้อนที่หัว หัวนี่แทบไหม้เลยทีเดียว <laughs> มาเซิร์ฟใช่เซิร์ฟใช่ ควรแทบควรปรับแค่ไม้บอสเออไม้บอสอะพอได้มันแบบรุนแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ อยู่คุกแค่เก้าห้า นรกชัดๆเออไปลิงไฟครับเก้าห้าไปลิงไฟดีกว่าเยอะเดี๋ยวเราไปหาตี้ที่ต้นทางก่อนน่าจะได้ตี้ดีๆอยู่ ห้ามเกินบริจาคเสร็จเดียวเงินเข้าตัวอื่นเลยศูนย์เซนีเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนได้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากคือมันไม่เอาไปมันไม่เอาไปหมดถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เหลือศูนย์เซนีในตัวมันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะขอบคุณมาก เดินวนห้ารอบลืมไปว่าในตัวเหลือแปดสิบโอ้หัวไหม้เลยดิห้ารอบ <laughs> เออไม้ผีไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเออจริงๆผมยังแบบยังยังชอบเลยนะไม้ผีบางทีแบบเคยว่าไปตี้กับเพื่อนอะไปตี้กับเพื่อนเล่นๆอะแล้วไปตีไม้แดงกันอะแล้วแบบ drop ไม้ผีมาแล้วก็ไปยืนข้างๆเพื่อนแล้วก็หักเลยนะ <laughs> ซึ่งไอ้คนหักมันก็ต้องวัดวัดดวงเหมือนกันนะว่าตัวเองจะหักได้อะไรเกิดไปหักได้ตัวแบบโหดๆชนิดที่ว่าตบโป้งเดียวนอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตายเหมือนกันนะถูกไหมสนุกแล้วก็จะแบบนั่งหัวเราะกับเพื่อนว่าเอ้ยมึงตายมึงหักเองมึงตายอะไรอย่างเงี้ย แอดเก้าสิบสี่นอกจากคนคู่ควรไปไหนดีเก้าสิบสี่ผมแนะนำหมาน้ำตาลครับ Desert Wolf นะครับผมแล้วก็เก็บให้ถึงเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเสร็จไปริ่งไฟเลยครับริ่งไฟนี่ อบอุ่นอบอุ่นแต่มอนมันก็ค่อนข้างเยอะอ่ะเออริ่งไฟอ่ะผมว่าโอเคเลยนะครับอืม เซิร์ฟเดิมเนี่ยแหละครับคุณวัฒนิชาแต่ว่าอันนี้เขามีแจกคอร์สฟ้าใหม่เราก็เลยปั้นตัวกันใหม่นั่นเองนะครับพร้อมด้วยคนอื่นๆตอนนี้เขาก็ปั้นตัวกันใหม่อยู่ครับ อีกคอร์สฟ้ามีถึงวันไหนครับโอ้โหมีอีกประมาณหนึ่งเดือนเลยครับกิจกรรมคอร์สฟ้าเต็มหนึ่งเดือนเลยครับก็พูดง่ายๆว่าหมดประมาณต้นเดือนหน้าเลยครับนานพอสมควรอ่ะแต่อย่างน้อยคุณควรจะเล่นให้เลเวลร้อยนะครับและเลเวลร้อยนี้ไม่ใช่ร้อยแบบว่าหนึ่งถึงเก้าเก้าแล้วไปร้อยเลยนะยกเว้นคลาสพิเศษนะคลาสพิเศษก็หนึ่งเก้าเก้าแล้วไปร้อยแต่ว่าถ้าเป็นคลาสปกติอ่ะควรจะต้องเล่นหนึ่งถึงเก้าเก้าแล้วก็จุติแล้วก็หนึ่งถึงเก้าเก้าแล้วก็ค่อยไปร้อยนะครับก็จะได้รับประสิทธิภาพเต็มที่เป็นตัวละครที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ครับผมอืม สวัสดีจ้านะจังเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างทักทายครับผมอ่าครอบครัวเกลือของเราสวัสดี อาจจะเพื่อนก็หยิบคีย์บอร์ดมาฟาด <laughs> พี่คือ ทำไมโหดร้ายจังวะโอ้ ไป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 อืมไม่ใช่ดีเจวิวมีใครรับตี้ไหมครับโอ้โหไอ้นี่ยืนนิ่งนี่รู้อ๋อไม่ใช่กำลังจะด่าเลยขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> เป็นคนดีมันอยู่ยาก เออตอแหลให้มากอยู่ง่ายเออ โทษโทษโทษปากไปไวนิดนึง ใครเดตี้แอบดูเตะออกแล้วนะแล้วก็หักไม้ใส่เออใช่คือถ้าเกิดจับได้นะโดนบอกเลยจับได้อะโดน เอ วี เคาะ เอส อาร์ สองศูนย์หนึ่งแปด <laughs> ถุยคนละ เอ วี แล้วโอ้ห้าหกเลยเหรอ อยู่นี่นายนายเวลยันห้าหกเลยเหรอโอ้โหรู้เลยนะเนี่ยว่า ว่าว่าว่านี่ได้ยังไงเนี่ยว่าห้าหกได้ยังไงเนี่ย อืม พี่เล่นอาชีพอะไรเล่น assassin ครับผม มองแปดสิบแปดสิบผมแนะนำฮาปี้ฮาปี้ถ้าเกิดโดนลุมหนักนะฮาปี้ไปแกรนบีโกหรือโกดครับโกดก็คือแพ้นั่นเอง เฮ้ยไม่มีเห็นมีใครรับตี้เลย หรือมันอยู่ข้างบนวะ ข้างบนก็ไม่มีเฮ้ยไม่เห็นมีใครรับตี้เลย หรือเขาตี้กันไปแล้ววะ เฮ้ยเขาอยู่นี่กันยันห้าหกเลยเหรอวะคืออยู่นี่กันจนแบบ อยู่นี่กันจน นี่เลยเหรอ อยู่นี่กันจนแบบเปลี่ยนคลาสอย่างนี้เลยเหรอ จริงดิ โอ้เอาเรื่องว่ะ หรือเขาไปอยู่ข้างในกันวะ ไม่มั้ง ทำไมไม่มีใครรับตี้เลยอะหรือเราต้องพิมพ์วะ เราต้องพิมพ์ว่าหาตี้วะอุ้ยมีคนมี เอฟ ซี นะขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับอ่า เฮ้ย ไม่มีใครรับตี้วะเอองั้นช่างมันเออ แต่ก่อนถ้าเรือไปเนมเลดผมหักทุกวัน <laughs> หาตี้เออใช่แล้วก็ลืมเลยว่าเดี๋ยวนี้มันมีระบบนี่ระบบหาปาร์ตี้เข้ามานี่ Adventure Agency นะครับเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตี้เนี่ยต้องการเลเวลเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดแล้วเขาจะพิมพ์อะไรบอกเลยว่าโอ้ดีเนี่ยระบบเนี้ยเพิ่งอัปเดตเข้ามาดีดีมากโอ้ลืมสนิทเลยขอบคุณที่เตือนนะครับอันนี้เซิร์ฟทอนะครับผม นักธนูแปดสิบยิงเรื่อยๆคนไม่เยอะหนอนแดงคนเยอะใช่ไหมแปดสิบ แกนปิโกครับกับโกดก็คือ ไอ จี โอ เอ ที แพ้อะครับผมเปิด map ไอดูดูใน world map ได้เลยครับหาแกรนปิโกครับคนไม่เยอะแน่นอน ว่าผมเล่น job สี่แปด Chaos ใช่ไหมสายนั่งแชร์ job มันเด้งช้า ออกมัน อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่า job อืมโอเคหาก่อนนะเราเลเวลสามสิบเจ็ดเราก็จะต้องหาปาร์ตี้ ที่มันเลเวลใกล้ๆกัน จะมีบ้างไหมจะมีหรือเปล่าสามสองถึงสี่สอง ค้นหามีแต่หนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบห้ารับงานปั้นโอ้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่มีว่ะ เออไม่มีช่วงเลเวลเราเลยว่ะมีหกสิบห้าเจ็ดสิบห้า ก็อย่างว่าแหละเนาะช่วงเลเวลนี้คนเขาตีตีกันเองแป๊บเดียวก็ไอ้นี่แล้วล่ะคนเขาตีตีกันเองแป๊บเดียวก็คงเปลี่ยนแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกช่างมาเถอะตีเราก็ตีออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อัพนะครับผมไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสไป เราก็ตีไปเรื่อยๆ สวัสดีออกัสจ้าห้าสิบบวกย้ายไปหนอนดินอ่าเดี๋ยวว่าจะไปอยู่ครับผม โหผมไม่มี เอ บี ปุ๊บตีไม่ค่อยโดนเลย เอฟ ซี นะ <laughs> มีคน เอฟ ซี ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มาทักทายกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมาก เซิร์ฟอะไรคนน้อยจุดเซิร์ฟทอ ตอนเกมเปิดไปใหม่ ตอนเกมเปิดไปใหม่ผมก็คิดว่าเออเราจะเล่นเซิร์ฟไหนดีวะ ไปเซิร์ฟ Chaos คนก็เยอะเออเดี๋ยวมันแข่งแย่งชิงดีกันเยอะด่ากันแบบ hardcore โดดหนีมาทอดีกว่าคนน้อยลงมานิดนึง คนน้อยลงมานิดนึง หารู้ไหมแม่ง เกมเปิดยังไม่ได้ปีเลยแม่งทอแม่งจะล้างอยู่แล้ว แต่คือถ้าไม่มีกิจกรรมนี่แม่งแบบ สะอาดเอี่ยมเลยอะแม่งล้างแบบล้างสะอาดเลยอะโอ้โห คือแบบโอ้เจ็บปวดตอนนี้คือใจแม่ง อยากไปทอมากซาวหายไปไอ้ซาวนั้นแม่งเปิดแล้วติดลิขสิทธิ์ใน Facebook ไม่ติดแม่งเปิดใน YouTube แม่งติดก็เลยไม่ได้เปิดจ้ะเจ เป็นเศร้า กดค้นหาแล้วกดแล้วครับไม่มีครับผมเมื่อกี้ ได้ค่าโฆษณาไหมครับ <laughs> ถือนะใครแบบว่าต้องมาต้องจ่ายค่าโฆษณาแหละจังหวะเนี้ย <laughs> รับเองเลยกด register เลยเหรอเอางั้นเลยเหรอเออดีเหมือนกันว่ะรับเองก็ดีเหมือนกันนะอย่างน้อยก็ตีมก็จะได้เร็วหน่อยอะเนาะเออใช่ไหมถ้าช่วงเลเวลนี้มันไม่มีคนนักฉันก็รับเองไปเลยเนี่ยกดค้นหาได้เลยเนี่ยโป้เนี่ยมันมีแค่อันนี้อันเดียวอะซึ่งเราก็จะไม่เอานะเราก็จะกดอ่ารับเองเลยนะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  อ่า dungeon อีเดนอื่นๆอ่ะไม่ต้องหรอกไม่ต้องใส่ประเภทหรอก เราก็กด regis กดยังไงวะ <laughs> ไม่เคยใช้ว่ะเดี๋ยวนะ กด register กดยังไงวะ กดถ้าเกิด อ๋อ นี่ไง register adventure party level สามสิบสองถึงสี่สิบสองเออ เอา เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า เอาสัก สามสิบเจ็ดดีกว่า สามสิบเจ็ดถึง สี่สิบเจ็ดดีกว่า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเจ็ดรับทั้งหมด register ออก เขียว register โป๊ะตาย ตาย ตายแน่ๆใครเห็นก็ว่าตาย โอ้โห รอดรอด สวัสดีน้องเรจ้า ขอบคุณสำหรับแชร์ด้วยนะจ้าสวัสดีน้องเลสวัสดีน้องเล ใจจะขาดสวัสดีเราเจ้าแมนอ่า ไปดูต่อในมือถือแล้ว โอเคคุณน้ำขอบคุณมากครับผม เจอกัน อ่า นี่ไงมาแล้ว S นี่อะไรวะ S นี่อะไรวะ S นี่น่าจะพ่อค้าละเออใช่ S ก็คือเงินไง ใช่ น่าจะพ่อค้า รับรับรับยับอะรับยับ สร้างตี้แล้วนะครับผม โอ้โห ใครอยากมาจอยกัน มาได้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะ โอ้ตี้ค่ะ ตี้ค่ะ งานดีไม่เร่งเด้งสู้ค่ะ มาค่ะ มา <laughs> อ่า สามสิบกุมภาเดี๋ยว <laughs> น้องสิเดี๋ยวโค้ชใหม่เล่นดีขึ้นทันตา ตัดมาที่หกเพิ่งแพ้เลย มันเป็นพลังโค้ชใหม่ ใจเย็นออกัส ต้องรอ ต้องรอ มันเป็นพลังแห่งโค้ชใหม่ แม่งเปลี่ยนโค้ชใหม่ที แม่งก็มีกำลังใจเล่นทันที เดี๋ยวต้องรอดูเชลซี แม่งเปลี่ยนโค้ชจนชิน เดี๋ยวรอดู เล่นใหม่ครับคุณวรวัฒน์ใช่ครับผม เพื่อเอาคอร์สฟ้าครับ ตัวนี้จะเป็น Assassin นะครับผม อ่า ตัวนี้ตั้งใจจะปั้น Assassin โดยเฉพาะเลยนะครับผม คนมาเยอะแบบนี้กลัวสิก้าหลงตี้ ไม่หลงหรอกโธ่เพราะเราไม่เคยเดินตามตี้เว้ย ปกติคุณมารู้จะเดินนำเว้ย ถ้าคุณมารู้ไม่เดินนำเราไม่หลงหรอก <laughs> เอาเดี๋ยวทุกคนใครจะมาตี้ด้วยกันก็มาได้เลยนะครับผม มาได้เลยนะครับผม ทักทายครับ ทักทาย อืม สิบสี่กุมภาถึงแม้ว่าเราจะไร้คนรัก แต่ว่าเรารักคนไลค์นะคะ เอ้ย เพราะฉะนั้นฝากไลค์คลิปให้ด้วยนะครับผม <laughs> วาซาน โอ้ เหม็นฟาร์มรักว่าเหม็นฟาร์มรัก พรุ่งนี้จะอยู่บ้าน พรุ่งนี้อัดยานอนหลับหนึ่งกระปุก โป๊ะตื่นมานอนปุ๊บครับวาร์ปข้ามไปสิบห้ากุมภาเลยได้ไหม <laughs> เหม็นฟาร์มรัก อ๋อคนไม่เยอะไม่ต้องกลัวหลง ไม่ใช่อ่านผิดตอนแรกเออโอเค อาชีพ assassin ถุย แตก assassin แจกห้าร้อย โดยสมิงขาว <laughs> โอ้ดูดิ mage แม่งขี้โกงว่ะ mage แม่งใช้ fireball ได้ดูดิ สักพักแม่งโดนตีตายเออโอเคไม่โกงแล้ว <laughs> เออ <laughs> โอ้
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดใดรักเธอเกินใครก็เลยให้ฮงฮงฮงแต่แต่แดดแต่
ประโยคนี้แม่ง <laughs> อ่านโดยไม่มีทำนองในหัวไม่ได้จริงๆ
แต่แต่แดดแตดแต
<laughs> ขอบคุณดาวจากนุ้งเลด้วยจ้าโอ้ยเยอะสุดใน
่
stream เลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากเออ ทำนองแม่งอยู่ในหัวเลยร้อยวังพังปีไม่เคยจะให้พองได้ <laughs> นี่แอบนึกถึงไอ้สองพันยี่สิบเอ็ดราตรีเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นไงกระแสแรงจัดสองพันยี่สิบเอ็ดราตรีโอ้โห เรียกได้ว่าตอบกันไม่ทันเลยทีเดียวตอบคนด่ากันไม่ทันเลยทีเดียวสองพันยี่สิบเอ็ดราตรีนะฮะด่ากันเละโกงคงฉี่ก็มา เนื้อคู่ไม่ต้องขอเนื้อย่างแล้วกัน <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่ครับกินมังครับกินมังนะฮะมังหมูมังมังเนื้อมัง <laughs> เออ สองพันยี่สิบเอ็ดบงลาตี โอ้เรียกได้ว่า ไอคนด่าที่ตอบคนด่ากันไม่ทันเลยทีเดียวอันนี้เซิร์ฟทอนะครับผมนินจาสายดาวกระจายดีหรือเปล่าเหรอครับไม่เคยเล่นเหมือนกันต้องขออภัยด้วยจริงครับ